สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง YouTube ของ Sayrung อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่สวนมะยงชิดของ Sayrung ค่ะ ตั้งชื่อว่าสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญนะคะ ตอนนี้คือ Sayrung มีมะยงชิดอยู่พวงหนึ่งค่ะ เห็นไหม พวงนี้ลูกเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ พวงนี้ติดลูกเยอะมากค่ะ ไอ้ลูกเล็กๆเหลืองๆนี่เดี๋ยวเขาก็แห้งไปนะคะ ส่วนลูกเขียวๆอุ้งตุ้งอุ้งตุ้งลูกเท่าหัวแม่โป้งเนี่ยค่ะ Sayrung จะห่อค่ะ ทีนี้นวัตกรรมการห่อที่ Sayrung ใส่อัดคลิปให้ดูนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือน้ำถ้วยที่เป็นขยะรีไซเคิล ซึ่งน้ำถ้วยเนี่ยมันไม่สามารถที่จะห่อพวงใหญ่แบบนี้ได้นึกออกไหมคะ สิ่งที่จะสามารถห่อพวงใหญ่แบบนี้ได้คืออะไรรู้ไหม คือนี้ค่ะแตนแตนแตนตินแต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 นนี่ค่ะ คืออันนี้คือกล่องห่อผลไม้ ซึ่ง Sayrung ซื้อพุทราช็อกโกแลตรับประทานนะคะ แล้ว Sayrung ก็เอากล่องมา กล่องนี้ค่ะ Sayrung เอามาประยุกต์ใช้อ่ะ อันนี้คือสำเร็จรูปไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ใช้มีดกรีดตูดอะค่ะ มีดกรีดตูดเพื่อเป็นรูระบายอากาศ แล้วก็ด้านหน้ามันก็มีรูระบายอากาศของมันเองอยู่แล้วนะคะ แล้วกล่องเนี่ยก็ล้ำมากค่ะ ล็อกได้ค่ะ กล่องนี้ล็อกได้ค่ะ แก๊บได้เลยค่ะ Sayrung ก็จะใช้กล่องแบบเนี้ยในการห่อมะยงชิดที่มันเป็นพวงใหญ่ค่ะ เพราะว่ามะยงชิดนวัตกรรมน้ำถ้วยอะค่ะ มันจะห่อได้ไอ้พวงละลูกถูกไหม แต่ว่าอันนี้ถ้าเรามีพวงใหญ่ค่ะ เราต้องใช้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเรากล่องอะไรก็ได้ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะประยุกต์ใช้เลยค่ะ นะคะ ทีนี้เดี๋ยว Sayrung จะห่อให้ดูนะ โอเคไหม ตอนนี้ Sayrung ต้องหาวิธีในการ ล็อกกล้อง <laughs> นี่ค่ะ อันนี้มันล็อกได้ Sayrung จะแกะแล้วนะ เห็นไหมมันล็อกได้ แล้วทีนี้เราก็ดูทรงพวงอะค่ะ เห็นไหม เราดูทรงพวงนะ ถ้าเราห่ออย่างนี้พวงมันจะลูกมันจะใหญ่ไปหน้าถูกไหม เราห่อแนวตั้งมันดูจะไม่เหมาะสมค่ะ เราต้องห่อแนวนอนอย่างนี้เห็นปะ นี่ค่ะ เราต้องห่อแนวนอนอย่างเงี้ย มัน Sayrung มาคนเดียวเนาะมันไม่สะดวกเลยอะ นี่ค่ะ เราก็แงบเข้าไปอย่างนี้ค่ะ เราก็ดูระยะนะ ดูระยะ นี่ค่ะ เห็นไหม เราก็ดูระยะนะ แล้วเราก็แงบค่ะ แงบเข้าไปทั้งบงทั้งใบเขานี่แหละค่ะ เอาใบเข้าไปด้วย เนี่ยค่ะ นี่เราก็จัดกล่อง แล้วเราก็แงบค่ะ แงบปุ๊บ แงบ มันแงบได้สองอันถูกไหม ซึ่งไอตัวที่แงบเนี่ย มันก็จะล็อกกิ่งไว้ แต่ว่ามันไม่ได้ทำร้ายกิ่งนะคะ มันไม่ได้ทำร้ายกิ่งนะคะ นี่ค่ะ เห็นปะ เฮ้เรียบร้อยค่ะ ดูก่อนว่าไอ้ตัวที่ล็อกเนี่ย มันไม่ได้โอ้มันมีล็อกค่ะ มีล็อกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันมีล็อกมีรูค่ะคุณ นี่ค่ะ มันมีล็อกที่ไม่ทำร้ายกิ่งอ่ะ แต่มันก็จะเอียงนิดนึงอะค่ะ นี่คุณล้ำมากค่ะ นี่คือนวัตกรรมการห่อมะยงชิดจากกล่องที่เราซื้อมาจากการที่แพคเกจจิ้งที่เขาใส่ผลไม้ขายให้เราอะค่ะ ใช่ นี่ค่ะ ทุกคนดูนี่ก่อนค่ะ ดูนี่ค่ะ มันมีรูนะคะ มันมีรู มันมีรูอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่มีรูอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ นี่ที่นิ้วชี้ Sayrung ชี้อยู่เนี่ยเห็นปะ มันมีรู มันล็อกกิ่งได้เลย แล้วมันไม่ทำร้ายกิ่งด้วยค่ะ นี่เห็นไหม มันไม่ทำร้ายกิ่งค่ะ แล้วมันก็ห่อมะยงชิดให้เรา นี่ดูนะ ดูด้านนี้ค่ะ ดูด้านนี้ค่ะ เห็นปะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นมะยงชิดแบบเป็นพวงใหญ่แบบนี้เราต้องอาศัยนวัตกรรมรีไซเคิลแบบเนี้ย ซึ่งไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเลยนะคะ แค่เปิดช่องระบายอากาศไม่กี่ช่องก็ใช้ได้แหละ แต่ถ้าเป็นน้ำถ้วยต้องเจาะให้เกิดช่องระบายอากาศเยอะๆ ถูกไหมคะ แต่อันนี้คือมันมีรูเห็นปะ มันมีรู มีรู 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 นะคะ แล้วเราก็มีพื้นที่ของกล่อง กล่องมันสูงประมาณสักเกือบ10 เซนนี่แหละค่ะ มีพื้นที่ของกล่องรองรับการเจริญเติบโตของลูกมะยงชิดของเราได้ด้วย เห็นไหมนี่คือนวัตกรรมการห่อมะยงชิดจากขยะรีไซเคิล ซึ่งมันเกิดจากภูมิปัญญาของ Sayrung การที่ Sayrung ห่อ2 ปีที่ผ่านมา Sayrung ห่อด้วยกระดาษอะ แล้ว Sayrung ไม่เห็นว่ามันสุกอะนึกออกปะต้องมาแกะกระดาษถ้ามันไม่สุกก็ห่อกลับไปใหม่ อันนี้คือ Sayrung แบบ เก็บขยะรีไซเคิลคือทันทีที่ Sayrung เห็นกล่องอะ Sayrung นึกภาพถึงปัญหาที่เราเจอออกอะนึกออกไหมแล้วเราก็เก็บสะสมกล่องไว้อะค่ะ ถึงเวลาเราก็เอามาห่อแค่นั้นเองเนี่ยค่ะแล้วก็มันเสร็จแล้วมันเป็น packaging ได้นึกออกไหมเวลานะสมมุติว่าลูกมันเต็มนี่ใช่ไหมคะ Sayrung ตัดตรงเนี้ย เห็นไหม Sayrung เอากรรไกรตัดตรงนี้ ลูกก็อยู่ในกล่องแล้วอะนึกออกไหม Sayrung เอากรรไกรตัดตรงนี้ แล้วกล่องนี้ก็จะเป็น packaging ในการห่อมะยงชิดพวงนี้อัตโนมัติอะนึกออกไหมคะ มันล้ำอะสุดยอดความคิดไอเดียบรรเจิดมากแห่งการใช้ขยะรีไซเคิลนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ให้ Sayrung ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ให้ Sayrung ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมนำขยะรีไซเคิลมาใช้ให้เกิดประโยชน์เหมือน Sayrung